กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อ้าว เจริญพรเลยนะโจ
จ้า
<laughs> เอฟซีที่ดูโจอยู่นะ
ปู่ เอฟซีถามหารอแนวทางลาวปู่กันเยอะมากเลยค่ะปู่
ไม่เป็นไร วันนี้จะปล่อยหวยลาวนะ ปล่อยหวยลาว
เพราะว่างวดเข้า 4 งวดติดแล้วนะคะปู่ เลขปู่
จ้ะ
ก็ 25 เข้าเป็นตัวกลับนะคะปู่ วิ่งรูด 5 เนาะ งวดที่ผ่านมา ก็เลขออก 650052 นะคะ สามตัวบน 052 สองตัวล่าง 00 นะคะปู่ วิ่งรูด 5 เข้า 5 เต็มๆ นะคะ มาหลัก 10 แล้วก็จับคู่ให้ที่ 25 ต้องกลับด้วยเนาะ กลับด้วยก็
จ้ะ จ้ะ
52 เต็มๆ เลขธูป 970 เลขธูปมาทุกงวดเลยนะคะปู่
จ้ะ
เลขธูปมาตัว สองงวดหลังนี่มาหนึ่งตัวทุกรอบเลย วันที่ 24 ธันวา วันที่ 24 ธันวา ก็เลขธูปเข้าที่ 8 นะคะปู่ วิ่งรูด 8 แล้วก็เข้า 84 ออก 48 เป็นตัวกลับนะคะปู่
จ้ะ
แล้วก็ของวันที่ เดี๋ยวย้อนหลังเอฟซีดูหน่อยเนาะ บางคนเข้ามาก็จะว่า เอ๊ะ เลขปู่มาแบบไหนยังไง วันที่ 22 ก็เข้าวิ่งรูด 9 กับ 5 กอดคอกันเข้า 95 ออก 59 เลขธูปเข้าทั้งสองตัวเลยนะคะปู่ วันที่ 22 เนาะ อันนี้ แล้วก็วันที่ 19 ธันวา เลขออก 4603 46 ล่าง วิ่งรูด 6 เข้า 46 นะคะ แล้วก็ 64 เข้าเป็นตัวกลับ เลขธูป 64 เลขธูปนี่สองงวดนี่เข้าสองตัว สามตัวด้วยเนาะนี่ พูดถึง วันที่ 19 ธันวาเนี่ย เลขธูปเข้าตรงๆ คือเลข 4664 นะคะปู่ แล้วก็จับให้ที่ 64 เข้าเป็นตัวกลับ คือทั้งหมดเนี่ย เลขวิ่งเลขรูดก็ไม่หลุดนะคะ เลขจับคู่ก็สี่งวดติดๆ อ่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วว่า จะได้รับรู้ว่า เออ เลขปู่มาแบบไหนยังไง มีคนถามหาเยอะค่ะปู่ เลขปู่พิษณุโลกมาหรือยังค่ะวะ ก็บอกว่า เดี๋ยวแต่ตามปู่ให้ พอดีช่วงนี้ก็มัวแต่ ทำรัฐบาลไทยอยู่นะคะปู่
จ้ะ <laughs> วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาว
ลาววันนี้
จะหาเจ้าตั้งแต่เช้าวันนี้ เมื่อเช้าเขามาบอกไปงานแต่งเด้อ เขาไม่ได้บอกไปล่วงหน้า <laughs> ก็จะเตรียมแล้วกัน เออ
อ๋อ ไม่ได้บอกล่วงหน้าก็เลย
แต่ไม่รู้ นึกว่าพระเขาพอแล้วไง
จ้ะ
พระเขาไปกรุงเทพฯแค่รูปนึงก็เลยขาด ก็ต้องเอาเราไปอีก
จ้ะ ปู่พิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวปู่ก็จะไม่ว่างเนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวบ่ายจะสดกระดูกเขาอาจจะอาจตีกระดูกอีกนะ เพลนี่จะไปฉันเพลข้างนอก
เดี๋ยวญาติโยมก็จะมาเยอะ
งานเยอะ ช่วงปีใหม่ไง ช่วงปีใหม่งานเยอะ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะมาไม่ได้มีเวลาคุยแล้วนะ
จ้า
แต่คุยกันตอนนี้แหละนะ
ค่ะ
งั้นก็กลางคืนนะ
กลางคืนก็เลขออกก่อนแล้วค่ะปู่
<laughs> ใช่ ที่กลางคืนก็เลขออกก่อนแล้ว
2 ทุ่ม 24
แล้วไปวันพุธอะไรกันเนี่ยนะ
2 ทุ่ม 24 เลขก็ออกแล้วนะคะปู่
จ้ะ
เดี๋ยวปู่ก็ได้ต้อนรับญาติโยมด้วย มีงานศพงานบุญเนาะ ช่วงปีใหม่นี่ก็งานเยอะเหมือนกัน
ช่วงปีใหม่งานจะชุกนะ
ครับปู่ ทีนี้ว่าวิ่งรูดตัวไหนครับปู่
วิ่งรูดวันนี้ให้ไปที่ 9 กับ 7
9 กับ 7 จ้ะ
จับคู่สามตัว ให้ไปสักสามเบอร์เนาะ
จ้ะ
ให้ 473
473 ค่ะ
937
937 ค่ะ
907
907 ค่ะ
ตัดเล่นสองตัวนะ 4 94
94 ค่ะ
37
37 ค่ะ
97
97 ค่ะ
71
71 ค่ะ
07
07 ค่ะ
60
60 ค่ะ
ให้แค่นี้พอนะ สี่ตัวไม่มีนะ
สี่ตัวไม่มี
เน้นไปที่ 79
เน้นที่
97 เนี่ยนะ 97 94 17 เนี่ยนะ สามตัวก็ 937 473 เนี่ยนะ
473 นะคะ แล้วก็
จ้ะ
937 เป็นตัวเน้นนะคะปู่
จ้ะ
อันนี้คือวิ่งรูด 9 กับ 7 นะคะปู่
วิ่งรูด 9 1 7
จ้ะ
เอฟซีที่ติดตามปู่อยู่ก็ติดตามไปเนาะ เดี๋ยววันพุธ นั่นแหละนะ จะให้พรปีใหม่กันวันพุธนะ
จ้ะ
ให้คลิปวันพุธนะ
ปู่เลขธูปได้จุดไหมคะปู่
เลขธูปก็ 07 นี่แหละนะ 07
อ๋อ
เลขปู่พญานาคก็ 71 นะ
อ๋อ คือเลขธูปได้แค่สองตัวเองใช่ไหมคะปู่
ได้สามตัวได้ 907 นะ
อ๋อ เลขธูปได้ 907 นะคะปู่
จ้ะ 907 นี่เลขธูป เลข 117 นี่เป็นเลขพญานาค เลข 934 นี่เป็นเลขคำนวณนะ
อ๋อ
ปล่อยสามอาจารย์เลยวันนี้ ปล่อยปู่พญานาค ปล่อยเลขธูป แล้วก็ปล่อยเลขคำนวณพระอาจารย์นะ
จ้ะ เลขธูป 907 เลขธูปนี่มาตัวหนึ่งทุกรอบเลยนะคะปู่ ช่วงหลังมานี่
วันนี้ สองงวด แม่ตะเคียนก็ขอล่างเลย ไปจุดที่ตอแม่ตะเคียน ก็ดูที่จะเข้าไหม
อ๋อ ก็
ก็ให้ซื้อล่างมาให้หน่อย ก็จะซื้อล่างไปให้นะ
จ้ะ
เอา ถ้าไม่ถูกก็ยังไม่ซื้อนะ ถ้าถูกก็จะซื้อนะ ก็ไม่แน่ก็อาจจะถูกนะ อยากได้ล่างก็ให้ถูกหวย
ค่ะ
ก็จะได้เป่าหุ่นสวยๆ งามๆ เลยไงนะ จะไปซื้อตัวน้อยๆ มันก็ไม่ดูไม่เหมาะสมไง
จ้ะ
ถ้าซื้อก็ซื้อตัวใหญ่เลยนะ ตัวพอประมาณเลย เอาล่างใหญ่ๆ พอประมาณเลย ไหนจะชุดอีกอ่ะ ชุดก็ไม่ใช่ถูกๆ ที่ไหนนะ ตั้ง 3-4 พัน
เลขวันนี้นะคะปู่ 9 เนี่ยจะกลับหัวไหมคะปู่
จะกลับก็ได้นะ กลับเป็น 94 ก็ได้
9 กลับหัวไหม
94 ก็ได้ เอ้ย 64 ก็ได้ 67 ก็ได้ สักสองเบอร์
64 หรือ 67 ใช่ไหมครับปู่
เออ 64 ก็เบอร์หนึ่ง 67 อีกเบอร์ก็ได้นะ
อ่ะ เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะ แนวทางข้ามโขง ขออนุญาตทวนตัวเลขนะคะปู่
จ้ะ
ค่ะ ลาวเนาะค่ะ ลาววันจันทร์วันนี้รอบ 2 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่ม 24 นาทีเนาะค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 7 สามตัวมี 473 937 907 เน้นที่ 973 937 สองตัวมี 94 37 97 71 07 60 นะคะ เน้นที่ 94 และ 97 ส่วนตัวกันกลัวกลับหัวลงมาก็คือ 64 กับ 67 นะคะปู่
จ้ะ
เลขธูปคือ 907 นะคะ แล้วปู่ให้มาแล้วจ้ะ ก็อันนี้คือแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงของปู่เนาะ
เลขปู่พญานาคก็ 7117 เนี่ยนะ ให้เบอร์เดียว
จ้ะ ปู่พญานาค
งวดที่แล้วท่านก็ให้ 6625 วันนี้ให้ 17 เลยนะ
พญานาคให้ 17
สามอาจารย์รวมกันแล้วเนี่ย เลขธูปนะ เลขธูปหนึ่ง เลขพระอาจารย์ตัวหนึ่ง เลขหลวงปู่พญานาคตัวหนึ่ง 17 นะ ปู่พญานาคนะ ท่านให้เบอร์เดียวเลย
จ้ะ 17 พญานาคนะ ปู่พญานาค ปู่นันโท
แล้วก็รอดูหวยไทย ถ้าแม่นก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยล่ะ ดูลาววันนี้ก่อนอ่ะ ค่ะ ก็จะได้มีเงินทำบุญปีใหม่กัน
จ้ะ วันนี้รีบมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวปู่ไม่ว่างเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นัดกันตั้งแต่เมื่อวานว่าจะโทร 2 โมง 2 โมงยังไม่ได้ออกจากบ้านงานเลยนะ
จ้ะ 2 โมงครึ่ง
นี่ปั่นรถจักรยาน โจโทรมาก็กำลังปั่นจักรยานมาถ้ำอยู่ ก็เลยไม่ได้จอดรับเลย ก็เดี๋ยวให้ถึงถ้ำก่อนค่อยจอดรับ แล้วจะได้โทรกลับ
ค่ะ อันนี้ของเก่าของใหม่ดูใส่กันนะคะ ค่ะ ปู่ได้เวลาแล้วค่ะ ปู่อวยพรให้เอฟซีมีโชคหน่อยจ้ะ
โอเคเลยเนาะ เอฟซีทุกคนวันนี้พุธเนี่ยนะ ไอ้จันทร์นะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนเลยนะ 29 ขอให้ก้าวหน้ากันไปนะ ไม่ใช่ขอให้ถูกเบอร์ใดเบอร์หนึ่ง สามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้ จะได้มีเงินไปทำบุญทำทานกัน หรือใครถูกมีโชคชัยอยากจะทำบุญพัดลม สายไฟ หลอดไฟ สติ๊ก สวิตช์ ปลั๊กกับหลวงปู่มาก็ผ่านโจมาได้ หรือหาหลวงปู่โดยตรงมาได้เนาะ
โทรหาปู่โดยตรงได้เลยนะคะ
มีความสุขกันเนาะ วันนี้ก็มีเท่านี้อะเนาะ วันนี้มันก็งานจะเยอะนะ ก็เร่งรีบ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญกันเลยเนาะ ขอเจริญพรเลย อายุสุขังพลังเลย สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็ปู่บอกว่าให้โทรตอนเช้านะคะ วันนี้แนวทางเพื่อนบ้านก็จัดให้แล้วเนาะแต่เช้า ใครอยากร่วมบุญกับปู่ก็ร่วมได้เนาะค่ะ เปิดแสงสว่างให้กับชีวิตตัวเอง ทำบุญปีใหม่ ปู่ก็จะเดินไฟเนาะค่ะ เดินไฟที่ศาลา และติดพัดลม 20 ตัว เดินไฟก็มีสายไฟและมีปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟเนาะ สวิตช์ไฟก็ประมาณสัก 70 ตัวประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสายไฟ ใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ร่วมได้นะคะ โทรหาปู่โดยตรง 0943137301 นะคะ 0943137301 เบอร์โทรปู่โดยตรงนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ผู้ใดใครกดให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ข้ามโขงไปลาวเย็นนี้ขอให้เข้า 3 ตัว 2 ตัว ขอให้โชคดี ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกทุกๆรางวัลที่มีนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ